ปรับแต่ง Spyderco Paramilitary 2 เล่มหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์รวมถึงแนวทางการแต่งมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ episode นี้กันเลยนะครับ ของทั้งหมดในรีวิวนี้ผมได้รับส่งยืมนะครับมาจากมิสเตอร์เจ้านายนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของอุปกรณ์ทั้งหมดที่เห็นในรีวิวนี้เลยนะครับผม จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ส่วนเรื่องแหล่งซื้อนะครับ แล้วก็ ราคาต่างๆ ผมอาจจะให้ไว้ใต้คลิปไปอ่านเพิ่มเติมตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมานั่งพูดว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะยาวไปนะครับ เราเริ่มมาดูกันที่ อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีในรีวิวนี้กันเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกก็คือ ของทั้งหมดเนี่ยคาดว่าน่าจะซื้อมาจากร้าน kitonlineknife.com นะครับ ซึ่งก็จะมีเว็บไซต์ kitonlineknife.com เป็นสติกเกอร์เขาให้มานะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัวมีด ด้ามมีดนะครับ อุปกรณ์แกะด้าม แล้วก็คลิปรวมถึงชุดสกรูเซตนะครับ เรามาดูกันที่เจ้าตัวมีดกันก่อนแล้วกัน มีดที่นำมา แนะนำในคลิปนี้คือ Spyderco Paramilitary 2 เวอร์ชัน CPM S45VN นะครับ นี่นะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันและรู้สึกว่ามีดจะออกมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ประมาณปลายปลายปี แล้วก็อัปเดตจากเดิมที่เป็น CPM S30V นะครับ 30V มาเป็น 45VN ในปัจจุบัน นี่ก็เป็นรุ่นที่ผลิตทั่วๆไปนะครับ เล่มนี้เจ้าของซื้อมาเป็นใบสีดำ DLC หรือว่า Diamond Like Carbon แล้วก็ตัวด้ามก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ซึ่งข้างกล่องเขาก็จะมีแท็กรหัสอยู่ Paramilitary 2 Black นะครับ C81 GP G คือ G10 นะครับ P คือ Plain BK คือ Black 2 ก็คือเป็น PM2 นะครับนั่นเอง ในนี้ก็จะมี โลโก้ต่างๆ มีดซื้อมาจาก DD Knife นะครับ แต่อุปกรณ์อื่นๆ ซื้อมาจาก Kit Online Knife สองร้านนี้ก็เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์แล้วก็มีดของแท้นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นอุปกรณ์แกะด้ามนะครับ ซึ่งอันนี้ของ Sharp Dressed Knives นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของเขา เป็น อุปกรณ์ช่วยแกะด้ามนะครับ บางคนใช้เทคนิคคือใช้ตะเกียบกับดินสอดันออกมา แต่เจ้าของมีดเล่มนี้เขาก็ซื้ออุปกรณ์ถอดมาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบล็อก ออกแบบมาเพื่อ ดันตัว สกรูเซตกับตัว อะไรนะเขาเรียกว่า lanyard hole นะครับ ดันออกมาคือวางด้ามลงไปแล้วหมุนนี้นะครับ มันก็จะดันตัว lanyard hole เดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ด้ามแต่ง นี่เป็นของ Flytanium นะครับ แค่ด้ามก็ประมาณชุดหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เป็นไทเทเนียมมาเป็นซองแบบนี้ แล้วก็แท็กด้านนี้ก็จะบอกว่าเป็นLotus Paramilitary 2 Scale Stonewash Titanium นะครับ เขาบอกว่า เป็นแบบเวอร์ชัน Lotus อันนี้คือด้ามเดิมนะครับ ในนี้ก็จะมีสติกเกอร์ Flytanium มา แล้วก็ด้ามเดิมติดมีดมาจะเป็นสีดำแบบนี้ ดำเป็น G10 นะครับ เป็นสเกล G10 เดิมๆนะที่ติดมีดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกก็จะเป็น นี่นะจะเป็นคู่มือวิธีแกะคือใส่เข้าไปแล้วบิด มันก็จะดันตัว screw set กับตัว เขาเรียกว่า อุปกรณ์นะครับที่เป็นตัว lanyard hole หลุดออกมานะครับ นี่เป็น Lynch นะครับ Northwest LNW นะครับก็เป็นคลิป นะครับ Spyderco Standard Black SMT นะครับ Blacksmith เป็นคลิปที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ นี่เป็นคลิปเดิม ของ PM2 นะครับ ชื่อคลิปก็ Blacksmith เวอร์ชันนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น EDC Gear and Co ซึ่งอันนี้เป็นชุด Driver นะครับ เป็นไขควงนะครับ ก็จะมี ชุดบิดอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม หัวบิดก็จะเป็น flat เป็น Phillips นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Torx ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้ออะไร Union U อะไรไม่รู้ Union ก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ตูดก็หมุนแบบนี้ได้ โอ้โห จะลื่นอะไรขนาดนี้ นานจนน่าใจหาย ยังไม่หยุดอีก โอ้ลื่นลื่นจัดๆนะครับ นานจัดเลยนะครับ ยังหมุนอยู่เลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น วางแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน ก็หัวก็เปลี่ยนได้นะ ตามที่ต้องการใช้ ไซส์นี้นะครับ ไซส์แบบอันนี้เป็น T6 เนาะ ใช้ของ VH มีอะไรก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ก็เปลี่ยนใช้ขันมีด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่มีดว่าเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ โอเคครับผม ตัวมีดก็จะมีการเปลี่ยนคลิปนะครับ carry เป็นแบบ deep carry ของ Lynch แท้นะครับ แล้วก็ ส่วน ด้ามหรือว่าสเกลด้านนอกก็จะเป็นของ Flytanium นะครับ เป็นรุ่น Lotus Titanium Stonewash นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่มีมานี้นะครับ แบบนี้เขาก็ใช้ขัน ตัวมีดนะครับ หมุนตัว screw set ออกอะไรนี้มันเล็กไปหน่อยนะ ใช้ขันคลิปมากกว่านะครับ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นขนาดไซส์ใหญ่ขึ้น ก็วางขัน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 พอขันเสร็จปุ๊บ เราจะเอาตัวด้ามออกนะครับ ที่เป็นตัวเนี้ย lanyard hole เนี่ยนะครับ ก็คือสมมุติด้ามเดิมมันมา มันจะติดกันนะครับ แล้วมันมีเป็นแกน lanyard hole อยู่ข้างใน เราก็เอาตัวด้ามเนี่ยวางลงไปแบบนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้แล้วก็เล็งให้ตรง เสร็จแล้วก็หมุนเอานี้วาง เนี่ยมันก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ วางให้ตรงรูกันแบบนี้ แล้วเราก็หมุนด้านบน พอเราหมุนลงปุ๊บไอ้สกรูเนี่ยมันก็จะมาดันนะครับ ลงมาดัน lanyard hole ให้บล็อกออกหลุดออกมา พอหลุดออกมาปุ๊บก็สามารถถอดมาประกอบกับมีดตัวใหม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เป็นด้ามโลตัสนะครับ ประกอบทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้ง Lynch ทั้งด้ามใหม่เนี่ยมันหนักเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Paramilitary 2 เนี่ยในช่องผมเคยรีวิวไปเยอะมากเลยนะครับ หลายเวอร์ชันเลย 45VN ก็มีรีวิวแล้วด้วย น้ำหนักทั้งหมดเลย หนักขึ้นนะครับ หนักอยู่ที่ 137 กรัม ทั้งคลิปทั้งด้ามใหม่ หนักกว่าเดิมเยอะอยู่นะ น้ำหนักพอสมควรเลย ใครบอกว่าไทเทเนียมเบาเนี่ยจริงๆ มันไม่เบาสู้พลาสติกกับ glass filled ไนลอนแน่ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีดที่นิยมมากเลยใน อุตสาหกรรมผลิตแล้วก็วงการมีดนะครับ ซึ่งก็จะมีของแต่งเยอะมากเลย น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นของหลายๆคนด้วยผมเองก็ ชอบรุ่นนี้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ Spyderco รุ่นที่ผมชอบที่สุดนะ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ชอบมาก แต่ว่าไม่ใช่รุ่นที่ชอบที่สุดนะครับ ตัวของด้ามของตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับ เกรดอะไรผมไม่ทราบนะ จะเป็น 6AL4V 6ALV4 อะไรไม่รู้หรือว่า TC4 ไม่ทราบได้นะครับ แต่ว่าตัวของด้ามเขาก็จะมีการทำ contour นะครับ ด้านข้างโค้ง ซึ่งจะต่างกับคลิปไม่คลิปตัวสเกลเดิมครับ ซึ่งเป็น G10 แบนๆ มันก็เลยจะทำให้มิติการจับเนี่ยมากขึ้นเวลากำนะครับ รู้สึกแบบโค้งมนในมือ ซึ่ง Flytanium จะเรียกสไตล์นี้ว่า Lotus Lotus คือดอกบัวนะครับ ด้ามบัว มันก็จะมีความโค้งด้านข้าง มีความหนามากขึ้น แล้วก็จะมีลายกันลื่นด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ สองฝั่งเลย ฮาร์ดแวร์ใช้ฮาร์ดแวร์เดิมนะครับ จะเป็นสีดำ ซึ่งด้ามโลตัสนี้มันก็จะทำให้ตัว screw set มันจมอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยโอกาสที่มันจะโดนมือหรือว่าโอกาสที่แบบจะถอยหลุดออกมาก็จะน้อยลงด้วยนะ ก็จะเก็บ เหมือน crown มาเรียบร้อยเลยนะ ทั้งหมดเลย จมอยู่ในด้ามแบบนี้ เช่นเดียวกันกับเจ้า lanyard hole ด้วยนะก็จมอยู่ในด้ามเหมือนกัน ส่วนโครงสร้างอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดช่องระบาย เช็ดทำความสะอาดล้างได้เหมือนเดิม คลิปตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นของ Lynch นะครับ Lynch Northwest ก็คือ LNW นะครับ เป็น Deep Carry ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่อยู่ต่ำนะครับ พกแล้วก็จะโผล่ประมาณแค่นี้ แต่ตัวนี้มันยกสูงขึ้นมานะครับทำให้เวลาพกแล้ว มีดแทบจะมิดอยู่ในกางเกง หรือว่าในกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ เพราะขอบมันสูงมาก เป็นไทเทเนียมนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูเนาะ ไม่ดูดแม่เหล็ก ก็คือเป็นไทเทเนียมทำ เหมือน sandblast สีดำเทาๆมานะไม่แน่ใจว่าใช้ PVD หรือว่า epoxy หรือว่าอะไรนะครับ แต่เป็นสีดำด้านๆ ก็ดูกลมกลืนกับใบมีดดี ส่วนมีดก็การกลางก็ใช้มือแจมไปในรูดัน หรือว่าจะเป็นการ flick จะเป็นการ flip นะครับแบบนี้ก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน มีดก็จะเป็นไซส์ขนาดที่ เหมาะมือถนัดดีนะครับ หลายๆคนก็ชอบมีดรุ่นนี้มากๆ เพราะมันเป็นมีดที่ไซส์ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน แล้วดู tactical มากๆนะครับ ลองวัดให้ดูนะครับว่าหัวท้ายยาวเท่าไหร่ ด้ามใหม่นะครับ สเปคก็จะเปลี่ยนนิดนึง ยาว 21 เซนนะครับ 8.3 นิ้ว ใบมีดก็เท่าเดิมนะครับ ก็จะเป็น ประมาณเกือบจะ 9 เซนนะครับ 3.4 นิ้ว ก็เป็นมีดไซส์ถนัดถนัดหลายๆคนก็จะ ชอบมีดอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ หน้าตาเป็นยังไงเดิมๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดู หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เดิมๆคือหน้าตาแบบนี้ พอจะนึกออกอยู่เนาะ ดำดำล้วนนะครับ พอเปลี่ยนด้ามปุ๊บก็ จากหน้าตาแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ นะครับผม ใบก็เป็น CPM S35VN เนาะ ทนการเสียดสีสูงเป็น Stainless Steel Grade สูงกว่า 30V กับ 35VN อีก ใบทรง clip point มี jimping กันลื่นตรงนี้ นะครับ flat grind แล้วก็ล็อกเป็น compression lock นะครับ บีบ เลื่อนดีนะครับ เปิดเลื่อนดี ไม่แน่ใจเจ้าของเขา tune up อะไรมาบ้างไหม แต่ว่าก็เลื่อนดีนะครับ เปิดปิดด้วยการบีบ compression ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ มันจะดีด take up ขึ้นมา เก็บก็บีบตรงนี้แล้วพับกลับเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็น รีวิวอุปกรณ์ที่มีนะครับ ตัวไขควง ตัวมีดที่มี ตัวด้ามนะครับที่เปลี่ยนไป นะครับ ตัวถอดอุปกรณ์ ตามนี้เลยนะครับ คลิปอะไรก็เปลี่ยนมาหมดแล้วเนาะ นะครับ ไม่ได้มารีวิวมีดแต่ว่ามาแนะนำว่ามันเป็นไอเดียในการแต่งนะ มีด้ามทองเหลือง ด้ามทองแดงก็มีไทเทเนียมเรียบๆก็มีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆมีความคิด หรือว่ามีไอเดียจะแต่งมีดอะไรยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่ใช่สายแต่งมีดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดชอบกันก็ลองเข้าไปดูทั้ง DD Knife และ Kit Online Knife นะครับ มีอุปกรณ์ของแต่งและมีมีดของแท้จำหน่ายเยอะแยะมากมาย แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณเจ้าของมีดเล่มนี้มากที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.